สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบล็อก D C P ศูนย์สาม ที่จะออกวางจำหน่ายวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ โดยผมจะอ่าน skill ของทุกใบที่อยู่ในบล็อก ซี พี ศูนย์สาม นะครับ คลิปนี้จะเริ่มเป็นสีแรก เริ่มจากสีแดงก่อนเลย ขอเริ่มจากเกรดสามตัวใหม่สายเนวาน่านะครับ นั่นคือ Verina Expector ตัว Overdress ตัวใหม่ครับผม ที่มีความสามารถ สอง skill skill แรก Continue unit นี้ได้รับ Attack เพิ่มตาม Act พื้นฐานของ def ตั้งต้น unit นี้ ส่งผลใน turn คู่แข่งด้วย skill นี้ผมชอบมากเลยครับ เพราะว่า turn อีกฝ่ายถ้าเขาอยากจะเคลียร์ rear เราอ่ะเขาจะตีให้ฮิตยากมาก นอกจากว่าใช้ skill การ์ดหรือผลของการ์ดที่จะยิงบอร์ดของเรา แล้วก็หายไปเลยนั่นเอง <laughs> อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างคือถ้าเราเอา Trickstar มา แล้วก็ Overdress เป็นอารุก แล้วก็ทับอีกทีหนึ่งก็เป็น Expector ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน พลังตั้งต้น บวกกับ หนึ่งหมื่น ของอารุก กลายเป็น สองหมื่นสามพัน และบวก Trickstar ห้าพัน กลายเป็น สองหมื่นแปดพัน ก็คือจะตี สองหมื่นแปดพัน นั่นเอง และอีก skill หนึ่งครับ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard เกรดสามหรือสูงกว่า ต้องเกรดสามนะครับ ถ้าเขาเกรดสองอยู่แล้วเราไปตีไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะ ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ overdress call ครับ counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับ act บวก หมื่นห้าพัน บวกหนึ่ง cri จนจบการต่อสู้นั้น เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำ def ตั้งต้นของ unit นี้ทั้งหมดลง drop zone และ unit นี้ก็จะสูญเสียสภาพ overdress ไปนั่นเอง อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับการที่ไปปิดเกมเขาหรือว่าการถมเขาหนักๆได้เลย ก่อนจะใช้ skill ก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าอย่างเช่น turn ก่อนเขาได้เจอ พี จี หรือเปล่า ถ้าเราตีไปเนี่ยครับ แล้วเขาปา พี จี มาก็นิ่งเลย <laughs> อันนี้ก็ต้องดูก่อนใช้นั่นเองครับ เพราะว่าถ้าจริงๆเราไม่รีบแล้วก็ตีธรรมดาไปก็ได้ครับ เพราะว่าตีธรรมดามันก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้ว แล้วเราไม่สูญเสียสถานะ overdress ด้วย นอกจากว่าเราจะถูกยิง ถูกบังคับให้ต้องรีบเล่นการ์ดใบนี้ ก็ค่อยใช้ skill ไปครับผม เกรดสามอีกใบหนึ่งนะครับ ของสายเนวาน่าพระหมัดแห่งเปลวเพลิง เกียวโค โห ชื่ออย่างเท่ <laughs> เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือใน turn คุณ ถ้า van ของคุณเป็นเนวาน่า soul blast หนึ่ง เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น อ่า อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบใช้ skill เนวาน่าในการทิ้งมือหนึ่งใบแล้ว ไม่อยากจะทิ้งเปล่าๆเลยครับพี่ แล้วก็อยากจะทำลายบอร์ดอีกฝั่งหนึ่งด้วย ก็มีตัวนี้ครับ ช่วยได้ในการอาจจะตัดเซฟอีกฝ่าย หรือว่ายิงตัวสำคัญสำคัญบนบอร์ดของอีกฝ่ายในช่อง rear guard ครับผม ก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างทำให้มันหลากหลายขึ้นครับใน deck เนวาน่า มิโกะแห่งเปลวเพลิง โทเรซ่า skill auto ช่อง rear guard ครับผม เมื่อ unit นี้โจมตีฮิต ต้องโจมตีและ hit ด้วยนะ counter blast หนึ่ง เลือกการ์ดที่มีความสามารถ overdress จาก drop zone คุณหนึ่งใบนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือคุณ ใบนี้ผมมองว่าจะเก่งในตอนช่วงต้นเกม ที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเอ้ย ปล่อยง่าย ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ารีบเล่น แล้วก็แต่ต้องมี Counter Blast ด้วยในการหยิบ Overdress ขึ้นมือผมยังมองว่าตัวเนี้ย เอ่อ เงื่อนไขในการใช้อ่ะค่อนข้างยาก แต่ก็สามารถเอาตัว Overdress ของเราจาก Drop Zone ขึ้นมือได้ ถ้า turn แรกเราทิ้งตัว Overdress ปุ๊บ เราตัวนี้ตี ถ้ามันฮิตขึ้นมา Counter Blast หนึ่งอ่ะหยิบตัว Overdress ขึ้นมือได้เลย ถือว่าเป็นตัวบนของนะครับผม ปกติแล้วสาย Overdress ที่เล่นมายังไม่เคยเห็นพวกหยิบของจาก Drop Zone ขึ้นมือเราเท่าไหร่ นะครับผม ยังอยู่ในสายของเนวาน่านะครับ ตัวต่อมาคือมิโกะแห่งเปลวเพลิง ฮิเมนะ skill เป็น auto ครับผม เมื่ออยู่นี้ลงสนามบนช่อง rear guard cost คือ counter blast หนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ เลือกการ์ดที่มีความสามารถ overdress จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ แสดงและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ และสับกองการ์ดคุณ อันนี้เป็น skill ที่เรียบง่ายแต่ได้ของด้วย แต่ก็แอบลุ้นดวงหน่อยครับว่าพอเปิดเจ็ดใบเนี่ย ถ้าไม่เจอเราเสีย counter blast ฟรีเลย <laughs> แล้วก็ skill นี่ก็คือเมื่อลงสนาม ผมมองว่าถ้า ได้ลงในตอนที่ damage ของเราไหลอะลงปุ๊บเรา counter blast หนึ่งแล้วเปิดหาได้มือได้มือคืน ก็คือว่าลงตัวนี้ฟรีได้ overdress ไปเล่น บนมืออีกหนึ่งใบ ผมก็ว่าค่อนข้างคุ้มนะ แต่ถ้า เราเป็นเกมนำอยู่ เช่นเราเริ่มคนแรกอย่างเงี้ย เราไม่ได้อยากจะโถมเขา เราอยากจะเก็บไว้เล่นตอนเกรดสามผมมองว่าตัวเนี้ย อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มในตอนต้นเกม แต่ถ้าเป็นเกมที่เราตามหลังแล้ว เราอยากจะฟาร์มของขึ้นมาครับ ผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มเลย ต่อมาครับจะเป็นสายของ ยู จี แล้ว ปืนครกแห่งพายุทราย ดัสติน <laughs> ปืนครกเลยนะ skill มีสอง skill ครับ skill แรก เมื่ออยู่นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นยูจีน cost นำการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือก rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น อืม ก็คง concept ยิงอีกแล้ว <laughs> ยิงให้บอร์ดระเบิดไปข้าง อีก skill ครับ ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast หนึ่งจนจบการต่อสู้นั้น unit นี้ได้รับ act สองพัน ตามจำนวน rear guard คู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่ ถ้าเรายิงเขาหมดบอร์ดก็จะว่างห้าช่อง ตัวนี้ก็จะตีออกสองหมื่นนั่นเอง โอเค ตัวนี้ก็ถือว่ายูจีนได้ตัวตีเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวยิงบอร์ดเพิ่มเข้าไปอีก ยิงทะลุยิงยิงทะลุเกมหน้ายังได้ <laughs> อีกใบครับ เกรดสองยูจีน กระสุนเหล็กแห่งพายุทราย อีธาน skill ครับ auto ช่อง rear guard เมื่อ van ของคุณโจมตี hit retire อยู่นี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ counter charge หนึ่ง อืม ก็ถือว่าเป็นตัวคืนคอร์สหนึ่งตัว แล้วก็ตัวจั่วเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งครับ ปืนคู่แห่งพายุทราย ออร์แลนโด โอ้โห ตัวนี้เท่มาก อยาก อยากเล่นมากเลย ตัวนี้ เป็นมีสอง skill ครับ ช่อง Active เอ้ย skill Active ใน soul ถ้าใน turn นี้เคยมี rear guard คู่แข่งถูก retire cost counter blast หนึ่งครับ call การ์ดใบนี้ลง rear guard โอ้โห ปูบอร์ดฟรีซะด้วย อีก skill ครับผม ช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าโจมตี cost ครับนำ unit นี้เข้า soul คุณ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn โอ้โห <laughs> โดดกันเป็นว่าเล่น ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเล่นนะ เพราะว่ามันสามารถเอาตัวเองเข้า soul แล้วเพิ่มพลังได้ด้วย แล้วก็สามารถเอาตัวเองออกจาก soul ได้ด้วย ใน turn หน้าถ้าเราจะใช้ก็คือว่าเป็นตัวที่แบบวนวนประสิทธิภาพในการเล่นได้คุ้มค่ามากเลยครับ ถ้ามันขึ้นมา ต่อมาเป็นออเดอร์เกรดสามครับผม ใบนี้นี่ผมว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ในใช้ดีเลยครับในการระเบิดบอร์ดอีกฝ่าย <laughs> เรียกได้ว่าถ้าใช้ถูกจังหวะนี่คือเกมเปลี่ยนกันยาวๆ อ่า skill คือ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบจนจบ turn ครับ unit นั้นได้รับความสามารถ auto vanguard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน main phase คุณ คุณจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้ามีห้าใบ ยิงเรียบเลย แล้วเราก็จั่วห้าใบโอ้โหอันนี้คือแบบสุดยอดของการคืนคอร์สเลยนะสุดยอดแห่งการจั่วมือล้น ต่อมาอันนี้จะเป็นสายผมเพราะผมมองว่าค่อนข้างใส่ได้สองสายเลยนะ แต่ก็อยู่ที่ว่าจะใช้หรือเปล่า <laughs> อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ ตัวนี้เกรดหนึ่งมังกรนินจา ฟูชิมาจิมาโดกะ โอ้โห ชื่อมันเท่มาก ตัวนี้ผมชอบนะ art มันเท่อ่า skill continue ช่อง rear guard หรือการ์ด ถ้าใน drop zone ของคู่แข่งมีการ์ดสี่ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ act บวก สองพัน shield เพิ่ม ห้าพัน ก็คือการ์ดหมื่น จากนั้นถ้ามี แปดใบหรือมากกว่า unit ได้รับ ห้าพัน เพิ่มเติม ก็คือเป็นเกรดหนึ่งที่การ์ดได้ หมื่นห้าพัน นั่นเอง แต่ถ้าอีกฝ่ายเขาถมบอร์ดหนักๆอ่ะ เราลงมาเรา boost หมื่นหรือว่าจะตีออกหนึ่งหมื่นได้เลย อันนี้ผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะ ตัวเกรดหนึ่งไหนที่ตีหมื่นได้เก่งหมด <laughs> สำหรับผม อืม เกรดหนึ่งอีกใบ ตัวนี้ผมก็ชอบอีกแล้ว สามารถอีกหนึ่งตัวครับ ชื่อ แดกริกเตอร์ ชีฮาร์ป ตัวนี้เท่มากผมชอบครับ <laughs> skill auto คือเมื่อ unit นี้ลงสนามในช่อง rear guard unit นี้ได้รับ act บวก ห้าพัน จนจบ turn เฮ้ย เกรดหนึ่งที่ตี หนึ่งหมื่นหนึ่ง เท่ากับเก่งครับ <laughs> อืม skill skill ที่สอง continue ช่อง rear guard ในขณะที่คุณทำการ ride จาก ride deck คุณสามารถ ride ด้วยการนำ unit นี้เข้า soul แทนการเลือกการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดใบนั้น นี่โคตรเก่ง skill นี้ผมอย่างชอบเลย อันนี้ก็คือถ้าเขาขึ้นมาก่อนที่เราจะกลายเป็นเกรดสามนะ ผมมองว่าตัวเนี้ยเจ๋งมากเลย แต่ถ้าเกิดขึ้นมาหลังเราเกรดสามไปแล้วอะเราก็สามารถเอา boost หนึ่งหมื่นหนึ่งเนี้ยไปใช้ประโยชน์ต่อได้ด้วย ผมมองว่าเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์มากๆ น่าใช้จริงๆครับ อืม และใบสุดท้ายก็คือ Critical มี skill นั่นเอง skill คือช่อง auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นำ unit นี้เข้า soul คุณ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ act บวก สองพัน จนจบ turn อืม อันนี้คือเป็น skill ที่สมมติเราเกรดสามใช่ไหมเราตีหมื่นสามแล้วเราเอา rear guard ตีก่อนปุ๊บเอา unit นี้เข้า soul แล้วบวกอีก สองพัน ให้ vanguard เรา มันก็จะกลายเป็นตีออก หมื่นห้าพัน ทีนี้ถ้าอีกฝั่งสมมติเราคิดเล่นๆถ้าอีกฝั่งเขาการ์ด สองหมื่น แสดงว่า vanguard ของเขาจะการ์ดอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ถ้าเราสามารถ buff พลังตอนนี้จาก หมื่นห้าพัน buff พลังได้อีก สองหมื่น จะกลายเป็น สามหมื่นห้าพัน เท่ากับว่าเขาจะต้องเสีย shield เพิ่มอีก ห้าพัน ก็คือปัดเส้นในการโจมตีนั่นเอง ผมเลยมองว่าการใช้ skill ในการที่แบบว่าเอา Critical Boost แล้วเราได้ soul ได้พลังเพิ่มอ่ะ อันเนี้ยค่อนข้างคุ้มครับผม ก็จะประมาณนี้ครับกับ ซี พี ศูนย์ สาม ของสีแดงนั่นเอง ตอนนี้ก็ผมมองว่าในสายเนวาน่าได้ตัวเล่นใหม่ก็ดีครับ แต่ยังเหมือนยังปิดจุดบอดไม่ได้ ตรงที่ว่าถ้าเราโดนยิงจากผลของการปุ๊บ เราก็ไปไปเลยครับ เท่านี้เลย ประมาณนั้นอาจจะต้องเป็นการบังคับที่แบบว่าเราต้องรีบเล่น รีบเล่น รีบจบ หรือต้องรีบเคลียร์ รีบตีเขาให้ตายก่อนที่เราจะโดนเขาพังบอร์ดหรือโถมมาหนักๆนั่นเอง ส่วนของยูจีนผมมองว่าเป็นการเสริมความจุดเด่นของเขาอะที่แบบเอายิงยิงยิงปุ๊บเพิ่มพลังเท่าไหร่ยิงยิงนั้น <laughs> ยิงนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นการที่เสริมจุดเด่นของเขาที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นไปอีกครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสีแดง
ใครสนใจที่จะ pre-order D C P ศูนย์ สาม ก็ทักมาได้ที่แฟนเพจของเราเลยนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย